สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ความดุดันที่หลายคนแอบเกรงใจ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ เหมือนจะหยิบได้ห้าตัวเลยเนาะวันนี้ มีตัวอะไรบ้าง P S Z T B นะคะ ตัวอักษรเหล่านี้อาจจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ ความดุดันที่หลายคนแอบเกรงใจ <laughs> ดุจริงๆนะคะ Queen of Swords ไม่ได้ดุเล่นๆด้วย Queen of Swords Nine of Swords แต่ดุแล้วก็คือกลับมากลับมาซึมเองนะ <laughs> ดุยังไง แป๊บหนึ่งนะคะ โอ้ The Devil ว้าว Queen of Pentacles <laughs> ลึกๆใจดีนะเนี่ย ใจดีมากด้วย เพราะใจดีถึงได้ดุใช่ไหม ขออีกสักหนึ่งใบ Three of Wands แต่ว่าไม่ติดใจเอาความอะไรใดๆนะคะ พี่ไพ่บอกว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะ ฉลาดมีความรอบรู้ แล้วก็เป็น เป็นความรู้ที่อยากสอนอยากบอกคนอื่นด้วยนะ อยากเตือนอะ เตือนทั้งๆที่เหมือนบางทีก็รู้ว่ามัน มันไม่ใช่ทุกคนสามารถเปิดใจรับฟังได้หรือว่า คือคนฟังเขาไม่มีทางสบายใจอะ มันไม่ มันไม่ใช่คำชมอะ มันเป็นสิ่งที่แบบ ฉันกำลังบอกเธอนะ ฉันกำลังจะสอนเธอนะว่าแบบเส้นทางที่เธอเลือกเดินมันไม่โอเค หรือว่าสิ่งที่เธอทำมันผิด คุณจะไม่เป็นคนที่แบบยอมให้ถูกกระทำอะค่ะ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นะ คุณจะยืนหยัดอยู่บนความถูกต้อง หรือว่าอย่างน้อยที่สุดอะค่ะ คุณจะเปล่งเสียงของตัวเองออกมา จะไม่ทนอยู่เงียบๆนะ จะไม่ยอมให้ใครแบบเหยียบย่ำซ้ำเติมหรือว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ อย่างน้อยก็อธิบายอะค่ะ อย่างน้อยก็ต้องได้พูด ก็ต้อง ต้องมีการชี้แจงกันนะ แต่เหมือนกับว่าบางทีเหมือนคนอื่นเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจเนาะ ไม่ค่อยเข้าใจหรือบางคนเขาก็ปิดใจอะ มันก็จะมีฟีลของแบบ เอ่อ คิดมากเหมือนกันอะคิดมาก คิดเล็กคิดน้อย คิดกังวลใจอะคือแบบ คือถ้าไม่พูดนะ อยู่เฉยๆไปอะก็ไม่ อาจจะแบบไม่สร้างศัตรูก็ได้ แต่บางทีบางครั้งเหมือนแบบ รัก เป็นห่วง ก็อยากจะซื่อสัตย์กับความรู้สึก อยาก อยากบอกว่ามัน มันเป็นยังไง มัน อยู่ดีมีสุขจริงๆไหม หรือว่า มองเห็นอนาคตแล้วว่ามันไม่ใช่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะพูดนะ แต่พูดทีไรก็กลับมาคิดเองทุกที คือแบบทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ที่จะพูดก็ไม่ใช่คนที่พูดโดยไม่คิดนะ คิดมาเยอะแล้ว คิดมามากแล้ว คิดจนแบบ รู้สึกเหมือนแบบมันต้องพูดออกไปแล้วแหละ มันต้องบอกไปแล้วแหละ แล้วก็ต้องมา เหมือนมา มากอดตัวเองมาปลอบใจตัวเองเหมือนกันนะ ถ้า คนที่เขารับฟังเขาไม่ได้เปิดใจอ่ะ มันบางทีบางครั้งเหมือนมันต้องเสีย คือแบบเหมือน เหมือนมันต้องแลกเนาะ มันต้องแลกบางสิ่งบางอย่างอะ แต่คุณก็ยังยืนหยัดอยู่ว่าถ้ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องยังไงต้อง ก็ต้องทำนะคะ เหมือนเห็นคนที่เรารักกำลังจะทำอะไรผิดเนี่ย มันต้องเตือน มันต้องบอก คุณไม่ใช่สายสปอยเนาะ ไม่ใช่สายแบบตามใจเชิญเลยค่ะ อยากทำอะไรก็ทำ แล้วก็ เอ่อ ไปนึกเสียใจทีหลังอะ ไม่อยาก ไม่อยากเป็นคนแบบนั้น ไม่อยากมานั่งเสียใจทีหลัง คืออย่างน้อยที่สุดอะ ได้พูดแล้ว ได้บอกแล้ว ส่วนเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือไม่ เขาจะทำได้ไหม เขาจะอยากทำหรือเปล่า เขาจะเปิดใจไหม อันนี้ไม่รู้เลย ไม่ใช่สิ จริงๆลึกๆรู้นะว่ามัน มันยากอะ แต่ก็หวังว่า อืม ถ้า ถ้าพูดแล้ว ถ้าเปิดใจแล้ว มัน มันเกิดการเลิกลา หรือว่ามันเกิดการแยกสถานะเปลี่ยนน่ะ เหมือนทำใจยอมรับดีกว่า เพราะว่าก็ไม่อยากสูญเสียความเป็นตัวเอง เราก็ไม่อยากมีชีวิตอยู่ภายใต้ความกลัว คือ การอยู่ภายใต้ความกลัวมัน มันน่ากลัวยิ่งกว่าสิ่งใดๆอีก แล้วก็การที่แบบ ไม่สามารถเป็นตัวเองได้ อย่างที่สบายใจอะ คือก็ไม่ใช่ว่า เป็นตัวเองซะจนคนอื่นเขาอึดอัดเนาะ แต่มันก็ ไม่ได้อยาก เขาเรียกอะไรนะ เหมือนเจอข้อความผ่านๆมา อย่า อย่าจุดไฟเผาตัวเองเพื่อที่จะเป็นความอบอุ่นของคนอื่นน่ะ คุณก็ไม่อยาก ให้มันไปไกลขนาดนั้นนะคะ ฉะนั้นเวลามันพูดนะ พูดออกมามันจะเหมือนแบบ เหมือนแทงใจดำอะ เหมือน เหมือนเสียบลงไปในกลางใจ สำหรับบางคนเนาะ แล้วบางคนก็อาจจะรับไม่ได้เลย บางคนถ้าดื้อมากๆ คือเขาจะแบบเถียงทุกทางทุกช่อง แต่อย่างที่บอกคุณไม่ได้คาดหวังผลลัพธ์อยู่แล้ว แต่ว่ามันต้องมีการพูด มันต้องมีการเจรจา มัน คุณจะไม่ใช่คนที่แบบเดินออกไปเงียบๆอะ แล้วคนจะงงว่าเกิดอะไรขึ้นวะ อะไรอย่างเงี้ย แบบเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แต่คือได้พูดแล้ว คือเขาเรียกอะไรอะ เหมือนทำเต็มที่สุดกำลังอะ โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารนะ คุณพยายามมากแล้ว พยายามมากจริงๆ แล้วถ้าคนที่รู้ใจจะรู้ว่าคุณเป็นคนคิดมากนะ คิดมาก คิดเยอะนะคะ คือเป็นห่วงเยอะ ไม่ใช่ เอ่อ นึกอยากจะพูดอะไรก็พูดออกมา หรือว่าถ้าสิ่งที่คุณพูดออกไปมันเป็นความเจ็บปวดของคนอื่นนะ เชื่อเหอะ คุณแบบ คุณโคตรทรมานเลยอะ เพราะว่า เอ่อ มันต้องมีบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณเจ็บเหมือนกัน คุณถึงได้พูดมันออกไปอะ อืม แล้วก็ เรารู้สึกว่าคุณ มีความดื้อดึงในตัวนะ ดื้อดึง มัน มันดื้อดึงและหนักแน่นอะ มันไม่ใช่ดื้อรั้นแล้วก็หัวชนฟ้า แต่ดื้อดึงคือ อืม อย่างที่บอกเนาะ คือบางทีบางครั้งอะ ไม่พูดแล้วเงียบ มันก็เหมือนอยู่เป็นใช่ปะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไร แต่คุณยอมที่จะแลก แลกภาพเนี้ยออกไปอะ คือไม่ได้ต้องการเป็นคนที่อยู่เป็น แต่ต้องการอยู่อย่างสบายใจนะคะ อยากยืนอยู่บนความถูกต้องให้ได้ อยากให้มันแบบ บางทีมันก็เหมือนมันต้องเอาชนะความกลัวในใจของตัวเองเหมือนกันนะ ในการที่จะแบบลุกขึ้นมา พูด ลุกขึ้นมาปกป้องอะค่ะ แต่เราคิดว่าคุณโคตรพยายามเลยนะ คือถ้าจะต้องปะทะอะไรกับใครอะ คุณกลั่นกรองอย่างถึงที่สุดเลยอะ คือ ใจเย็นได้ในชนิดที่ว่าแบบในวินาทีที่เดือดมากๆอะ โทนเสียงของคุณบางทียังไม่ค่อยเปลี่ยนเลยหรือเปลี่ยนน้อยมากอะ ไอ้เรื่องที่จะไปตวาดหรือว่าหัวร้อนแล้วหลุดอะไรออกมาเนี่ยน้อยนะ น้อยมากจริงๆ มันเขาเรียกอะไรมันเหมือนมันผ่านการ คัดกรองผ่านการแบบ การคิดพิจารณามาเยอะแล้ว หรือว่าเหมือนแบบคุณกด กดความเจ็บปวดเอาไว้ที่ตัวเองอะ แล้วพยายามกลั่นกรองสิ่งที่ดีที่สุดอะ ไปสู่คนคนนั้น บอกคนคนนั้น ให้คนคนนั้นรู้ ให้คนคนนั้นแบบ เอาไปทบทวนดูว่ามัน มันใช่ไหมนะคะ อืม แล้วก็หลายคนอะบางคน เราคิดว่าเขาจะเอากลับไปคิดนะแต่ว่า บางคนถ้าเขาเอาชนะอีโก้ของตัวเองไม่ได้อะ เขาจะแบบทำมึนต่อไป แต่ก็เหมือนแบบกลัวนะคือแบบไม่ในชีวิตต้องไม่ค่อยเคยเจอคนที่แบบ ดุดันหรือว่าตรงไปกว่าคุณเนี่ยไม่ไม่มีอีกแล้วใครที่แบบเคี่ยวเข็นหรือว่า เออคือมันเป็นเหมือนเวลาคุณพูดออกมามันมันมาจากความเห็นอกเห็นใจนะ มันไม่ได้พูดไปเพื่อเอาความสะใจของตัวเองอะซึ่งเขาต้องรู้ แล้วก็ เหมือนถ้าคุณจะพูดอะไรอะ คุณจะพยายามทำตัวเองให้เป็นตัวอย่างก่อนเหมือนแบบ เวลาเขามองมาเขาจะได้เถียงไม่ได้ว่าแล้วเธอทำได้หรออะไรเงี้ยแต่คือแบบแกดูได้เลยฉันทำมาหมดแล้วอะไรเงี้ยทำมาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วถึงได้พูดถึงได้บอก อืมบางคนจะรู้สึกหงุดหงิดรำคาญเวลาคุณพูดคุณเตือนนะ แต่ถ้าเขาเอาไปคิดแล้วไปทำอ่ะเขาจะรู้เลยว่า เนี่ยคือคำพูดที่ออกมาจากคนที่ปรารถนาดีกับเขาจริงๆ คือมันจะไม่ใช่คนที่อวยอ่ะแต่ผลสุดท้ายแล้วอะ ผลเสียไปตกกับเขาไงอันเนี้ยคุณเหมือนเหมือนงัดข้อ กับความดีในใจของใครบางคนอะหรือว่าไปงัดข้อไปชี้กิเลสไปจี้จุดเขาอะ ไปบอกว่าเขาต้องปรับปรุงยังไงต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไง อย่างที่ไม่เคยมีใครทำ อย่างที่ไม่มีใครกล้าทำแต่ตัวคุณอะทำ ทำไปก็เหมือนภาวนาไปเนาะว่าโอเคแบบ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด คือ ใครได้มาเห็นคุณเวอร์ชันนี้คือใจดีสุดๆแล้วนะไปเจอคนอื่นนะกับคนบางคนเขาไม่ปราณีแบบนี้นะ แล้ววันหนึ่งเขาจะ คิดถึงคุณนะสำหรับคนบางคนที่คิดช้านะสำหรับคนบางคนที่รู้ตัวช้านะ เขาจะกลับมาคิดถึง คือบางคนอะจะจำได้คนที่ตามใจตัวเองแต่มันจะมีคนไม่กี่คนอะที่พยายามผลักดันทำให้ตัวคุณเปลี่ยนแปลงอะคุณเป็นคนคนนั้น คุณเป็นคนที่แบบ คอย จ้ำจี้จ้ำไชเคี่ยวเข็นอยากเห็นคนอื่นได้ดีอะ ทั้งนั้นที่มันไม่ได้มีผลประโยชน์อะไรกับตัวคุณเลยแล้วก็ บางทีบางครั้งสิ่งที่ได้กลับมามันเป็นความเกลียดเป็นเป็นความรำคาญ มันเป็นความไม่สบายใจ มันมัน มันเอา เหมือนแบบ ควักหัวใจออกมาเนาะ เอาออกมาให้ดูเลยว่า มันซ่อนอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง มันมีอะไรอยู่ตรงไหนที่ไม่เคยถูกขุดมาก่อน คุณจะขุดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คือต้องแน่ใจว่ามัน มันขุดเพื่อไปทำอะไรนะ ก็ไม่ใช่ว่าขุดไปเรื่อย คือต้องรู้ว่ากับคนบางคนคือแบบกิเลสมันฝังลึกมากอะ มันต้องถอนรากถอนโคนอะ มันต้องแบบ ดิกดีฟแบบขุดลงไปลึกๆ เวลาขุดลงไปลึกๆ มันก็จะเจ็บมากๆ สำหรับบางคน แต่ในท้ายที่สุดถ้าคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างจนแบบ สุดความสามารถแล้วคุณปล่อยวางได้นะ คุณไม่ได้คาดหวังให้เขาเปลี่ยนแปลง แต่ ไม่อยากเห็น เขาเดินไปในทางที่คุณมอง ก็รู้แล้วว่า มันเป็นเหวอะ คือ คนที่รักกัน คนที่แคร์กัน มันต้องสะกิดกันเนาะ มันต้องดึงกันอะ แบบเฮ้ยเฮ้ย ข้างหน้าแกไปผิดทางป่าวะ มัน มันมืดมากเลยนะ มัน มันไม่มีสะพาน ไม่มีอะไรเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ต้องกระชากแรงๆหน่อย บางคนก็ต้องลากเลย ลากได้ก็ต้องลาก ส่วนเขาจะโมโหตีโพยตีพาย กับคุณเสียอย่างไร อย่างน้อยคุณก็ได้ นอนหลับตาลงแล้วบอกตัวเองได้ว่าแบบทำดีที่สุดแล้วเนาะ การที่ปกป้องคนที่ตัวเองรักทุกวิถีทางโดยเฉพาะ ในทิศทางที่รู้ว่าเขาจะเดินไปในเส้นทางที่ไม่ถูกต้องอะ มันไม่โอเคอะ คุณห้ามแล้ว คุณบอกแล้ว คุณเตือนแล้ว คุณพยายามแล้ว แค่ไหนก็แค่นั้น ท้ายที่สุดแล้วทุกๆคนก็จะต้องตัดสินใจ แล้วก็รับในสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจอยู่ดี คุณทำเพียงได้แค่บอก แต่พอแบบเหมือนแบบเต็มที่เต็มมือสุดกำลังอ่ะ คุณก็จะกลับมาแบบเหมือนอิ่ม <laughs> เหมือนอิ่มใจเนาะ คือ คล้ายๆกับอะไรอ่ะ ทำ เขาเรียกอะไรนะ บำเพ็ญกิริยาอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ หรือว่าแบบ ขัดเกลาตัวเองอ่ะ คือกลัวเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่ากล้าไปซะหมด แต่อย่างน้อยก็ ขอให้มีความกล้าหาญมากกว่าความกลัวเนาะ ใช้ชีวิตแบบนี้จะดีกว่า เดี๋ยวคุณก็จะกลับมาโหมดที่แบบนิ่งของคุณได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณก็จะไปเสาะแสวงหาความสุขของคุณด้วยตัวของคุณเอง คือถ้าคนคนนั้นไม่ไปต่อนะ หรือว่ามันมีอะไรต้องแตกหักอะ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นอะไรเลย ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับคุณด้วย แล้วก็ มันก็เป็นการคัดคนไปแล้วในตัวว่า คนคนนี้ไม่ไม่เหมาะกับเราเส้นทางที่แบบเราพยายามที่จะแบบดึงมาให้เขาแบบ เดินเคียงข้างกันกับเราให้ได้อะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่เขาไม่โอเคพลังงานยังไม่เท่ากันตอนนี้เนาะก็อาจจะต้องปล่อยไปก่อนทำได้แค่นี้นะคะก็กลับไปโฟกัสตัวเองคือช่วยคนอื่นก็ช่วยเต็มที่แต่ก็ไม่เคยลืมที่จะแบบ กลับมาดูแลตัวเองอย่างเต็มที่เหมือนกันนะคะมันเป็นความรักนะเนาะความรักที่แบบฉันก็รักตัวฉันแล้วฉันก็รักตัวเธอเหมือนที่ฉันรักตัวฉันเอง แต่เราไม่สามารถช่วยคนที่ เขาไม่ได้ขอให้เรา ช่วยได้ นะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย